สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับตัว Lynette นะทุกคนนะเอ่อลินิเตอร์นะทุกคน ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะทุกคนนะ น้องก็เป็นสายดาบนะครับ แต่ว่าการโจมตีของน้องเนี่ย ถ้าเป็น ซี ศูนย์ นะครับ ยังไม่สามารถที่จะเคลือบดาบให้กลายเป็นดาบลมได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นของน้องนะครับ กรณีที่เป็น ซี ศูนย์ เราก็จะใช้ได้แค่ตัว skill นะครับ ซึ่งเขาจะหายตัวแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะโผล่มาแล้วพุ่งใส่มอนอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับ ซึ่งพี่บอกเลยว่าอัลกอริทึมนี้นะ มันมีความลักหลั่นอยู่นะครับ ก็คือมันมีจังหวะที่ตอนจะพุ่งออกมา มันน้องแบบลีลาครับ เออ พี่จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ย เวลาวิ่ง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 ปุ๊บ เวลาเรากดพุ่งออกมาเนี่ย มันไม่ได้แบบพุ่งใส่มอนแบบทันทีทันใดครับทำให้จังหวะการพุ่งใส่มอนเนี่ย ด้วยความที่น้องมีจังหวะแบบออกต้องออกมาจากการหายตัวก่อน แล้วถึงจะพุ่งอีกทีนึงเนี่ย บางทีมันไม่โดนมอนนะทุกคนนะ เออ เวลามอนมันวิ่งวิ่งอยู่ครับ นอกจากพุ่งว่าวใส่อากาศครับ แม้แต่ว่าเราสแตมป์ยันไปที่ตัว monster แล้วก็จริงนะ แต่ว่าเวลาน้องพุ่งออกมา มันมีลีลาครับทำให้มันพุ่งใส่อากาศนะครับ มันไม่พุ่งใส่มอน เออ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากนะครับ น่ารำคาญมาก อย่างที่สองคือตัวของ skill ของเขานะครับ เขาจะมีตัวของดาบนิวเสียพุ่งมาช่วยนะครับ ในการทำ damage ด้วยในจังหวะสุดท้ายเนาะ แต่ว่าตัวนิวเสียนะครับจำไว้นะทุกคนนะว่านิวเสียจะมี cooldown ของตัวเองครับ สิบ วินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราใส่ดาบรี skill แบบที่พี่ใส่แบบเนี้ยนะ เนี่ยพี่ใส่ดาบรี skill นะครับ ตัวนิวเสียจะไม่ออกมานะครับ เออ มันจะเราไม่สามารถรี cooldown ของนิวเสียได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพุ่งรอบแรกนะครับ มีนิวเสียออกมาพุ่งช่วยแบบนี้นะครับ แต่เวลาพุ่งรอบที่สองจะไม่มีนิวเสียนะครับ เออ จะไม่มีคมดาบออกมาช่วยนะครับ ก็จะมีแต่ damage ของน้องที่พุ่งปักอย่างเดียวนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการวางวงนะ ulti ใช้ได้ดีมากนะครับ เออ ulti คือการวางวงแล้วทำ damage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น ซี ศูนย์ นะครับ เออ damage ที่ดีนะครับ ก็จะมาจากการวางวงนะ พี่บอกเลยว่ามาจากการวางวงเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นกันแบบนี้ครับ ใส่ดาบ recharge ใส่นาฬิกา recharge เป็นหลักนะครับ artifact ที่แนะนำก็จะเป็นสี่ลมนะครับ เพื่อช่วยเสริม damage ให้กับทีมได้นะครับ ลักษณะนะครับการ play นะพี่ก็ พุ่งเข้าไปนะครับทุกคนครับ เออ แต่ว่าติด ติด ติดแล้วโห ติดหน้าหวายแก๊กเล็กๆนั่นเฉยเลย โอ้ไอ้แก๊กนี้เดินข้ามไม่ได้ หัวจะปวดนะครับ โอเค เอากางโล่จองลี่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อย เปิดสายฟ้านะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เอาน้องพุ่งเข้าไปแบบนี้ครับ พุ่งเข้าไปแบบนี้นะ ก็จะเป็นการกระพือลมได้นะครับทุกคนครับ เออ ก็ตามสไตล์สายลมครับ เสร็จแล้วเราก็วาง ulti นะครับ ulti ก็จะเป็นการวางหมวก แล้วก็จะเป็นการล่อมอนได้ด้วยนะ เออ ข้อดีของหมวกก็คือล่อมอนเข้ามาได้นะครับ เสร็จแล้วตัว ulti ก็จะดูด infusion ธาตุเข้าไปนะครับเออแล้วก็จะปล่อยออกมานะจะไม่เหมือนกับของคาซึฮะนะครับเออจะไม่เหมือนกับของคาซึฮะที่เอ่อมีการดูดธาตุแล้วก็พลังลมมันจะรวมธาตุเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าของน้องเนี่ยมันจะยังปล่อยเป็นลมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำการ swirl ได้แบบรัวๆค่อนข้างดีนะ damage หลักๆก็จะเป็นลมอยู่นะครับเออแล้วก็ ก็จะมีการปล่อยไฟนะปล่อยลูกไฟออกมานะครับใส่ monster เพื่อเป็นการ ทำให้มันเกิดการ swirl ธาตุได้ตลอดนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอัลกอริทึมที่ดีนะพี่บอกเลยว่าตัว ulti เป็นอัลกอริทึมที่ดีมาก ดูการอีกรอบนะครับทุกคนครับพุ่งใส่ปุ๊บเพื่อ swirl นะครับทุกคนครับแล้วก็ลดต้านเนาะวางตัวของหมวกนะครับเพื่อเป็นการแบบ ทำ damage นะแล้วจังหวะนี้เราก็จะเอาตัว ดี พี เอส เราออกมาตีได้นะครับเออจังหวะวางหมวกแล้วก็เอาตัว ดี พี เอส เราออกมาตีได้ แบบนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็พุ่งเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งตุ๊บเข้าให้นะครับทุกคนครับ เปิดธาตุสายฟ้านะครับทุกคนครับแล้วก็พุ่งก็ชนนะครับแล้วก็วางวงนะทุกคนนะอันนี้สังเกตว่าเขาจะ infuse สายฟ้าแล้วเห็นไหมเออเขาจะมี damage ของเขาเองนะครับแล้วก็จะมีแบบ ปล่อยลูกไฟสายฟ้าออกมาใส่แล้วก็ swirl ไปด้วยพร้อมกันครับก็จะมีการกระจายธาตุเกิดขึ้นนะเอออันนี้ก็ ค่อนข้างดีนะครับเออสามารถใช้สำหรับการลด ความป้องกันของศัตรูได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการใช้งานจริงนะทุกคนนะเออเรามีตัวละครอย่างซายุอยู่แล้วนะครับเออพี่บอกเลยว่า เรามีซายุอยู่แล้วอะเรามีซายุอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวของ skill ของซายุอะ มันไอ้นี่ได้ด้วยไงมัน heal ได้ด้วยครับทุกคนครับมันไม่ได้แบบทำ damage อย่างเดียวนะครับแล้วซายุเนี่ยมันสามารถกดค้างเพื่อปั่นลมอย่างนี้ได้นะครับเออทำให้มันทำ damage swirl ทำ damage อะไรอย่างเงี้ย ในการรัวลมอ่ะได้ค่อนข้างดีกว่านะเออได้ค่อนข้างดีกว่าที่เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับอืม แล้วก็ของซายุเองเนี่ยมันก็ฮิวได้ด้วยนะครับเออเวลาเราวางวงปุ๊บ เราก็ฮิวได้ด้วยนะ แล้วมันฮิวทั้งทีมนะครับมันค่อนข้างดีนะครับพูดตามตรงเลยที่เอาไปเล่นใน co-op เนี่ย ระหว่างที่เล่นตัวของซายุนะครับกับตัวของน้องลินเน็ตนะเออเวลาอยู่ใน co-op แล้วไปตีบอส weekly เนี่ย ตัวของ ซายุมันทำหน้าที่ได้ดีกว่าเยอะเออทำทำหน้าที่ได้ดีกว่าเยอะโดยเฉพาะเวลาเราปั่นๆอย่างเงี้ยนะครับเออมันทำ damage แล้วก็ทำ swirl ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าลินเน็ต ซี ศูนย์ น่ะนะด้วยความที่มันเป็น ซี ศูนย์ นะครับมันยังเคลือบดาบไม่ได้เนี่ย มันก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เออพอมันทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะ มันปั้นตัวซายุปั้นอะไรอย่างอื่นดีกว่านะครับเออไปเล่นเฮโซก็ได้นะครับไปเล่นเฮโซไปเล่นซูโคสนะครับซึ่ง มันก็ทำ damage ได้ดีกว่าพวกนี้เยอะเลยนะครับซูโคสมันก็ดูดได้ด้วยนะครับซูโคสไดเวอร์เป็นตัวที่โหดมากนะ มันก็เลย ไม่ค่อยมีคนแนะนำให้ปั้น Lynette เท่าไหร่นะครับ ซึ่งพี่ก็พูดตามตรงอะนะ แต่ว่าข้อดีของ Lynette ก็คือ ในกรณีที่เป็น ซี ศูนย์ นะครับ มันยังไม่ด้วยความที่มันยังไม่เป็น ซี หก อะเนาะ เออ ข้อดีก็คือตัวของ Lynette เนี่ย มันสามารถทำนิวเสียได้นั่นแหละนะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามาวิ่งใน world นะครับ มันก็แก้ไขกลไกอะไรได้ มันก็ทำให้เราฟาร์ม world เร็วมากนะครับ เออ เพราะว่า ตัวฟรีเริ่มต้นนะครับ ที่ใช้ดิวมานิวเสียได้มันก็มีแค่ตัวของนักเดินทางนะครับ กับตัวของ Lynette เนาะสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปั้นสองตัวนี้มาเนี่ยเราฟาร์ม world ได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าใน ในส่วนของการตีมอนตีบอสตีอะไรอย่างเงี้ย พูดตามตรงนะว่ามันยังไม่มีประโยชน์นะครับ ในการฟาร์ม world นะครับ โดยเฉพาะตัวอย่างบอสตัวหุ่นยนต์อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะเพราะเราลองตีดูแล้วนะครับ พี่ก็ทำคลิปให้ทุกคนดูไปแล้วว่าเอ้ยมันมันเอาตัวอื่นมาตี ซึ่งเลือดมันน้อยมากอะมันตีแป๊บเดียวมันก็ตายอะเออมันไม่ทันเข้า phase อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้มีความจำเป็นต้องปั้นนะเออแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูตอนที่ตัวของเอบิสมาก่อนนะครับเออเดี๋ยวพอมันเข้าเอบิสนะครับไอตัวหุ่นยนต์มันก็จะเก่งขึ้นกว่านี้นะครับ มันก็จะไปดูกันว่าถึงจังหวะนั้นน่ะตัวนางเอกกับตัว Lynette อ่ะมันจำเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับเออ ส่วน damage นะครับก็แนะนำว่า เอ่อ damage จริงๆแล้วมันมาจากไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ulti เนี่ยค่อนข้างมากกว่านะมากกว่าการพุ่งชนนะครับในกรณีที่เป็น ซี ศูนย์ นะเออแต่บางคนเขามี ซี หก มันก็คงปั้นเป็น ดี พี เอส ได้อยู่แล้วล่ะเพราะ ซี หก มันสามารถเคลือบดาบได้นะครับแล้วมันก็มีดามง damage อะไรเพิ่มขึ้นมา ค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ด้วยความที่เป็น ซี ศูนย์ นะครับตัวแจกฟรีนะเออตัวนี้มาแจกฟรีนะครับทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าเออปั้นนะครับพอประมาณครับเลเวลหกอ่าแปดสิบนี่แหละนะครับ skill หกหกนะครับเออใส่เซตลมสี่นะครับเอาไว้ใช้ลง อ่าพวก เคลียร์ map นะครับก็จะเร็วมากแต่ถ้าใครแบบขี้เกียจวิ่งไปเก็บกลมๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครไม่อยากปั้นรู้สึกว่าเสียดายเรซินไม่ปั้นก็ได้นะถ้าจะมาใช้แค่ฟาร์ม map อย่างเดียวนะครับเออส่วนการลง Spiral Abyss เนี่ย บอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปเจอใน Spiral Abyss ก่อนนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าบางทีเขาอาจจะมีกลมๆมาให้เราเก็บเลยก็ได้นะครับถ้าไม่มีกลมๆมาให้เราเก็บเลยก็ได้ ตัวละครอย่างตัวเอกนะครับกับตัว Lynette มันก็จะไม่จำเป็นเลยนะแต่ถ้าหากว่ามันจำเป็นต้องมีการ stun เกิดขึ้น มันก็จะกลายเป็นตัวละครที่จำเป็นขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะทุกคนนะเออเนี่ยรีวิวให้ดูนะครับนี่พี่เล่นกับทีมไรเดนนะครับพี่ก็มาเพื่อแปะนะครับทุกคนครับเพื่อทำการกระจายแบบนี้ก่อนวางวงนะครับแล้วก็
日要三分明，天长
หมอไปมาแปะนะครับโจ๊กเขาให้แล้วก็ตัวเอกนะครับมายิงน้ำนี่เห็นไหมครับลักษณะ
空寂。
gameplay ก็จะประมาณแบบนี้นะทุกคนนะใช้สำหรับเพื่อวิ่งลดต้านนะครับเออเพื่อวิ่งลดต้านแล้วก็วาง ulti ในการหลอกล่อมอนได้นะครับเออตัว ulti หลอกล่อมอนได้ค่อนข้างดีนะเออค่อนข้างดีแล้วก็ เออ พี่ชอบอัลกอริทึมในการที่เวลาเขา infuse อ่ะมันไม่ดูดธาตุเข้าไปในตัวของเขาเลยทำให้ damage เขายังเป็น damage ลมอยู่นะครับเออเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ถ้วยใส่ถ้วยลมนะครับ อ่า C ถ้าไม่ใช่ ซี หก อ่ะพี่บอกเลยว่าปั้น อี เอ็ม ไม่ work พี่ลองดูแล้วนะครับพี่ลองดูแล้วพี่ลองปั้นเป็นสาย อี เอ็ม ไปลง อ่าตีบอสตีอะไรอย่างเงี้ยใน ตัวของ co-op เนาะเราเล่นคนเดียวอ่ะมันก็ยังดีแต่ว่าพอไปเล่นใน co-op เรารู้เลยครับว่ามันช้านะทุกคนนะหนึ่งคือตัว skill มัน อ่ามัน cooldown นานนะครับเออด้วยความที่ skill cooldown
接下来可以休息一会儿了。
นานถึงสิบวินะครับทำให้ เรา swirl ได้ไม่เยอะเท่าที่ควรครับเออเพราะเราไม่ใช่ ซี หก มันเคลือบดาบไม่ได้ มัน swirl ได้เยอะไม่เท่าที่ควรครับแล้วก็เวลาใช้ ulti เนี่ยพี่เปรียบเทียบกับสายสาย cri นะเออสาย cri เนี่ย มันทำ damage ได้ดีกว่าครับพูดตามตรงเลยสาย cri ทำ damage ได้ดีกว่าสาย อี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะหวังกินแค่ ulti อย่างเดียวนะครับแล้วไปปั้น อี เอ็ม ไม่ work ครับให้ปั้นสาย cri แทนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ